เคยไหมคะ ที่คุณรู้สึกว่า โลกนี้คอยบอกให้คุณต้องเป็นแบบนั้น ต้องทำแบบนี้ ต้องคิดแบบที่เขาต้องการ และถ้าวันไหนคุณไม่เป็นแบบที่เขาคาดหวัง คุณกลับถูกตัดสิน ถูกมองว่าแปลก หรือถูกทำให้รู้สึกว่า คุณไม่ดีพอ แต่วันนี้ฉันอยากบอกคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นใครเพื่อให้โลกพอใจ คุณแค่ต้องเป็นตัวเอง เหมือนดวงอาทิตย์ที่เปล่งแสงอย่างมั่นคง และไม่มีใครสามารถดับแสงของมันได้ หลายคนใช้ชีวิตเหมือนดอกไม้ ที่พยายามเปลี่ยนสีของตัวเอง หวังเพียงให้ใครบางคนชอบ หวังให้โลกยอมรับ แต่รู้ไหมคะ การพยายามเป็นคนอื่น คือการทำให้ตัวเองค่อยๆจางหายไปทีละนิด จนวันหนึ่งเราลืมไปว่า ตัวเราที่แท้จริงเป็นอย่างไร ดวงอาทิตย์ไม่เคยเปลี่ยนแสงของมัน เพียงเพราะใครบางคนบอกว่ามันสว่างเกินไป ลองนึกถึงดวงอาทิตย์สิคะ มันไม่เคยต้องขออนุญาตใครก่อนที่จะส่องแสง มันไม่เคยถามว่าฉันสว่างเกินไปหรือเปล่า เพราะหน้าที่ของมันคือให้แสงสว่าง ไม่ใช่ทำให้ทุกคนพอใจ คุณเองก็เช่นกัน อย่าปล่อยให้ใครมาบอกคุณว่าคุณไม่ดีพอ อย่าปล่อยให้แสงรบกวนจากภายนอกมาดับแสงของคุณ ดวงอาทิตย์ไม่ได้เปล่งแสงเพื่อให้ใครชอบ แต่มันเปล่งแสงเพราะมันคือดวงอาทิตย์ บางครั้งเรากลัวที่จะเป็นตัวเอง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร เรากลัวว่าจะถูกนินทา ถูกมองว่าแปลก หรือไม่เป็นที่ยอมรับ แต่จงจำไว้นะคะ ความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ใช่ตัวตนของเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครพอใจ เราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเอง ไม่มีใครดับแสงของดวงอาทิตย์ได้ นอกจากมันยอมดับไปเอง ในโลกนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยเสมอ แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง จงเป็นตัวของตัวเอง และเปล่งประกายในแบบที่คุณเป็น จงเป็นดวงอาทิตย์ แม้บางคนจะไม่ชอบแสงของคุณ แต่คุณก็ยังคงส่องสว่างต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว คนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ใช่คนที่ทุกคนรัก แต่เป็นคนที่กล้าเป็นตัวเอง และรักตัวเองในแบบที่เป็น ดังนั้น จงเป็นดุจดวงอาทิตย์ เปล่งประกายโดยไม่ต้องรอใครอนุญาต เพราะคุณมีค่าในแบบที่คุณเป็น และไม่มีใครสามารถดับแสงของคุณได้ อย่าใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นชอบคุณ แต่จงใช้ชีวิตให้คุณชอบตัวเอง ถ้าวันนี้คุณได้ยินคำพูดเหล่านี้ อาจไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่อาจเป็นเพราะหัวใจของคุณกำลังพร้อมจะกลับมาเปล่งแสงอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป ที่จะค่อยๆเตือนคุณว่า คุณมีค่าเสมอ และคุณไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครในการเป็นตัวเอง ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินทางกลับมาหาแสงในตัวเองไปด้วยกันทุกๆวัน